ครูมาสำรวจตัวเองเมื่อได้เจอกฎจักรวาลกฎแรงดูตอบตัวเองได้เลยว่าเออว่ะที่ผ่านมาชีวิตกูแม่ง เวลาเพื่อนมาพูดอะไรกูก็เชื่อเฮ้ยมึงเศรษฐกิจไม่ดีอ้าวเหรอมึงอ้าวตอนแรกก็ขายของดีอยู่แล้วก็ drop ลง drop ลง เฮ้ยมึงรู้ยังตอนเนี้ย โรคโรคร้ายระบาดแล้วนะเว้ยธุรกิจจะแย่กันหมดไง ฟังเขาแล้วเราก็แย่ลงไปด้วย ทุกอย่างที่เราได้รับเข้ามา ผ่านเสียงผ่านสายตาผ่านความรู้สึกของเรา เรากำลังสร้างให้มันเป็นอนาคตของเรา คุณได้ยินไม่ผิด ทุกอย่างที่เราได้ยิน ที่เราได้ฟังที่เรารู้สึกผ่านหูผ่านตาจมูกปากลิ้นกายใจของเรามา และเรารู้สึกกับมันเรา กำลังเชิญชวนมันเรากำลังเรียกมันควิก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 มาเป็นอนาคตฉันสิ ตอบตัวเองได้ค่ะ ชีวิตที่ผ่านมาของคุณ อะไรที่คุณได้ยินมามันเป็น